ห้องตำนานไปกับอริชัยเรื่องเล่าอภิเดหารของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP หนึ่พี่สิบตอนหลวงปู่สวงสร้างอิทธิฤทธิ์ให้หลวงปู่จันดู หลวงปู่จันทร์ปัญญานันโทเป็นอีกรูปหนึ่งที่มีอายุยืนนับว่าเป็นพระอริยสงฆ์สองแผ่นดินประวัติของหลวงปู่จันทร์นั้นท่านเป็นคนคเขมรโดยกําเนิดจากคำบอกเล่ายืนยันได้ว่าหลวงปู่จันทร์บวชตั้งแต่อายุสิบปีต่อมาก็ได้เดินทางมาร่ำเรียนปร,ริยนธรรม ศึกษาพระไตรปิฎกที่ประเทศไทยจนได้ปร,ริยนธรรมก้าประโยคครั้นเมื่อหลวงปู่จันทร์ได้ศึกษาจนกระทั่งจบแล้วก็ได้เดินทางกลับประเทศกรัรมพูชาทันทีแต่ทว่าหลวงปู่จันทร์ก็อยู่ในประเทศกรัรมพูชาได้ไม่กี่ปีหลวงปู่จันท์ก็เกิดความเบื่อหน่ายจากสาเหตุในความวุ่นวายของสังคม จึงได้ปรีกตัวออกเดินทุดงไปตามป่าเขาลำเนาไพรและในขณะที่หลวงปู่จันได้ทุดงอยู่ตามป่าตามเขานั้นหลวงปู่บอกว่าท่านได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่แปลกและเหลือเชื่อที่ท่านไม่เคยเห็นมาก่อนเลยจึงทำให้หลวงปู่จันมีความอยากใฝ่รู้อยากที่จะศึกษาหาความจริงและหลังจากนั้น หลวงปู่จันทร์ก็เริ่มศึกษาเล่าเรียนวิชาวิปัสสนากรรมฐานภาวนาจนกระทั่งทําให้หลวงปู่จันทร์ได้เห็นบฤาษีชีประขาวดาบทพระผู้ทรงอภิญญาที่มีอายุนับพันปีได้มีครูบาอาจารย์ของหลวงปู่จันทร์ได้บอกกับท่านว่าในประเทศกัมปูชาอีกไม่นานจะเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นภายในประเทศ แล้วก็ให้หลวงปู่จัน์ลีภัยไปอยู่ประเทศไทยและกัาชับว่าให้ไปอยู่กับชายที่เป็นสหายที่เคยศึกษาร่ำเรียนวิชามาด้วยกันเมื่อได้ฟังคำที่ครูบาอาจารย์บอกเช่นนั้นหลวงปู่จันจึงได้เดินทางไปอยู่ทางภาคใต้ก่อนจากนั้นหลวงปู่จันถึงได้ไปอยู่ที่วัดเซิงหวาย ซึ่งเป็นวัดที่หลวงปู่จันทร์เคยจำพรรษาอยู่เมื่อครั้งสมัยที่หลวงปู่จันทร์ได้เดินทางมาศึกษาเล่าเรียนปร,ริยนธรรมในครั้งนี้หลวงปู่ได้มาอยู่กับหลวงพ่อสลินณวัดเสิงหวายจำพรรษาได้ไม่กี่ปีหลวงปู่จันทร์ก็ได้พบกับสหายที่เคยได้ศึกษาวิชาในป่าในเขามาด้วยกันซึ่งสหายนั้นก็คือ หลวงปู่สายแห่งวัดตะเคียนรามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกดเมื่อหลวงปู่จันได้เจอกับหลวงปู่สายก็ได้ขอติดตามมาอยู่กับหลวงปู่สายที่วัดตะเคียนรามด้วยโดยหลวงปู่จันได้บอกกับหลวงปู่สายว่าท่านขอจำวัดอยู่ในโบสถ์ของวัดตะเคียนรามนะหลวงปู่สายก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร ซึ่งจากนั้นมาหลวงปู่จันทร์ก็อยู่แต่ในโบสถ์วัดเกียนรามเป็นเวลานานถึงส0ปีซึ่งการอยู่ในโบสถ์ของหลวงปู่จันทร์นั้นท่านจะนั่งภาวนาไม่ออกไปไหนเลยหากว่าท่านจะออกก็จะออกไปเพื่อภาวนาอยู่ที่ปา่าช้าแถวนั้นโดยจะออกจากโบสถ์เพื่อไปภาวนาหลังจากที่ท่านทำวัดเย็นแล้ว ประมาณตีสาพอใกล้สว่างท่านก็กลับวัดเข้าโบสถ์ดังเดิมหลวงปู่จันทร์ทำอยู่แบบนี้เป็นเวลานาน,านถึง20ปีโดยที่ไม่หยุดเลยแม้แต่เพียงวันเดียวจนบางทีชาวบ้านแถวนั้นเห็นว่ามีคนมารับมาส่งท่านทั้งทั้งที่ท่านไปคนเดียวกลับคนเดียวมีอยู่คืนหนึ่ง ชาวบ้านที่มีไร่ติดอยู่กับป่าช้ากำลังจะออกไปไร่ตามปกติก็ได้เห็นหลวงปู่จันทร์กำลังเดินออกมาจากวัดชาวบ้านคนนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์นำหน้าออกไปก่อนแต่พอไปถึงไร่กลับเห็นหลวงปู่จันทร์กำลังเดินเข้าป่าช้าอยู่ข้างหน้าทาั้งทั้งที่เมื่อสักครู่นี้ชาวบ้านคนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์นำหน้ามาก่อนแล้ว แต่พอมาถึงไร่กลับเห็นหลวงปู่จันทร์กำลังเดินเข้าป่าช้าอยู่ข้างหน้าทั้งทั้งที่เมื่อสักครู่นี้ชาวบ้านคนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์นำหน้ามาก่อนแต่พอมาถึงไร่ทำไมถึงได้เห็นหลวงปู่จันทร์อยู่ข้างหน้านับว่าสร้างความประหลาดใจให้กับชาวบ้านคนนั้นเป็นอย่างมากและยังมีอีกครั้งหนึ่งที่มีชาวบ้านมาบวชที่วัดตะเกียนราม เด้เล่าว่าเห็นแต่หลวงปู่จันนั่งภาวนาไม่เคยเห็นหลวงปู่นอนเลยบางทีมองไปเห็นหลวงปู่เหมือนกับเป็นคนหนุ่มบ้างบางทีก็เห็นท่านเป็นคนแก่บ้างบางครั้งเห็นว่าหลวงปู่นั่งอยู่ในโบสถ์ด้วยกันแต่พอเดินออกมาจากโบสถ์ก็เห็นหลวงปู่จันเดินออกมาจากห้องน้ำสร้างความมัสรร์ใจมาก แต่ก็ไม่มีใครกล้าถามหลวงปู่หลวงปู่จันเคยเล่าว่าตอนที่มาอยู่ที่วัดเกียรตรามได้สักสองสามปีหลวงปู่จันเห็นพระรูปหนึ่งหรือว่าจะไม่ใช่พระพระว่านุ่งผ้าขาวบ้างผ้าเหลืองบ้างบางวันก็นุ่งทั้งผ้าเหลืองและผ้าขาวเดินมาหาหลวงปู่สายบ่อยๆบางทีก็เดือนละครั้งบางเดือนก็มาถึงสามครั้ง บางทีก็สองสวันมาครั้งแล้วหลวงปู่สายก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมานั่งเล่นคุยกันดูเหมือนว่าจะถูกคอกันซึ่งต่อมาหลวงปู่จันทร์ก็รู้ว่าพระรูปนั้นมีนามว่าหลวงปู่สวงแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรจนมีอยู่วันหนึ่งหลวงปู่สวงก็เดินมาแต่เช้าซึ่งตอนนั้นหลวงปู่สายและหลวงปู่จันทร์ กำลังนั่งฉันข้าวกันอยู่เมื่อหลวงปู่สายเห็นก็เรียกหลวงปูส่สวงให้มาฉันข้าวร่วมกันซึ่งปกติธรรมดาแล้วหลวงปูส่สวงจะไม่ฉันข้าวแล้วหลวงปูส่สวงก็จะบอกว่าให้ฉันไปก่อนเลยแต่ในวันนั้นแปลกมากที่หลวงปูส่สวงกลับเดินตรงดิ่งเข้าไปร่วมฉันด้วยพอเดินมาถึงหลวงปูส่สวง ก็นั่งลงใกล้ๆกับหลวงปู่สายแล้วหลวงปู่สายก็หันไปหยิบจานมาตักข้าวให้เมื่อหลวงปู่สวงรับจานข้าวที่หลวงปู่สายยื่นให้แล้วก็เอามือล้วงลงไปในถ้วยแกงกำเอามาใส่จานข้าวของท่านแล้วก็เอามือเปิบข้าวที่เอาแกงราดหน้าเมื่อสักครู่นี้ใส่ปากเมื่อหลวงปู่ชันได้เห็นดังนั้นก็เกิดความรู้สึกไม่พอใจ แต่ก็เก็บเอาไว้ในใจไม่ได้พูดอะไรเมื่อหลวงปู่จันทร์กลับไปถึงโบ์กำลังจะก,ก้าวเท้าเข้าไปในโบสถันใดนั้นหลวงปู่จันทร์ก็ถึงกับตกตะลึงเมื่อเห็นหลวงปู่สวงนั่งอยู่ในโบสถ์และหลวงปู่จันทร์ก็เห็นแสงสีเขียวมรกตแผ่รัศมีออกมาจากตัวของหลวงปู่สวงสว่างเจิดจ้าไปทั้งโบสถ์ เมื่อหลวงปู่จันได้เห็นดังนั้นท่านก็หมดความสงสัยในตัวของหลวงปู่สวงแล้วหลวงปู่จันก็พูดว่าไอ้เราก็มีครูบาอาจารย์มากมายจบทั้งปร,ริยนธรรมก้าวประโยคเรื่องพระไตรปิฎกก็ไม่ได้น้อยหน้าใครทั้งศาสตร์ลีลับแล้วก็ศึกษามาจนหมดสิน้นเราจะไปเชื่ออะไรง่ายๆได้อย่างไรแต่เมื่อเราเห็นกับตาในครั้งนี้แล้ว เราก็หมดข้อสงสัยในตัวหลวงปู่ท่านนี้แล้วครั้นพอเช้าอีกวันหนึ่งเมื่อหลวงปู่จันเดินมาร่วมฉันอาหารเช้ากับหลวงปู่สายหลวงปู่สายได้เอ่ยถามว่าประจักษ์หรือ,อยังละท่านเมื่อพูดจบหลวงปู่สายก็ยิ้มส่วนหลวงปู่จันก็ได้ตอบหลวงปู่สายไปว่าเรานะ่าประจักษ์แล้วละท่านแล้วหลวงปู่สูวงก็ได้เอ่ยยกย่องหลวงปู่จันว่า หลวงปู่จันเป็นพระที่เก่งในด้านปฏิบัติเป็นที่รักของเหล่าบรรดาเทวดาอารักษ์ดาบทฤษีหลวงปู่จันมีเหล่าบรรดาเทวดาอารักษ์คอยรับใช้และหลวงปู่สวงยังได้เอ่ยยกย่องหลวงปู่สายว่าท่านเป็นผู้ที่มีฤทธิ์เก่งในเรื่องอาคมมีความเมตตาไม่เลือกชนชั้นวรณนะแต่ว่าที่สำคัญ หลวงปู่ทั้งสามรูปนี้ต่างก็มีอาจารย์เป็นฤาษีเหมือนกันคือหลวงปู่สวงพระอาจารย์คือฤาษีภูตะแบงหลวงปู่สายพระอาจารย์คือฤาษีภูกิเลนหลวงปู่จันทร์พระอาจารย์คือฤาษีพนมดงรักและสิ่งที่อริยสงฆ์ทั้งสามรูปนี้มีปฏิปทาที่เหมือนกันคือช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ให้ทุกคนเดินในเส้นทางสายธรรมเพื่อแผ่ผู้ที่ด้อยโอกาสเปรียบดังสะพานบุญให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างน้อยก็เป็นสิ่งยึดมั่นให้เราได้อุ่นใจบ้างอ้อยเตียนสรูนอ้อยเพิ่มพูนบายตึกเจียอีริเมียอองสวงสัมปโน อิติปิโสนโมพุทเทเจียอิสวาสุติมหาบันดาลสัจังอิริคิเปก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปูส่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออกถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปูส่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ